มาครับผม มาลุยกันกับปลาช่อนคลองนะเป็นหมายเป็น คลองสองปทุมธานีครับผมนี่ริมถนนเลยนะ ก็เป็นคลองเลียบคลองสองนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Texas rig สักหน่อยนะไม่ได้เล่นนานครับกับปลาคลอง Texas rig นะ ไปลุยครับผมจะหาตัวเจอหรือเปล่า ลุย วิธีการตกในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นนี่นะตกด้วย Texas rig ครับผมไม่ได้ต่อสายหน้านะครับสาย PE เป็น P 1.2 นะ แล้วก็ทังสเตน 3.5 กรัมครับ ปลายาง LongKor นะ คันเป็น Big Skipper weight 87 ครับผมเล่นได้ครับ Texas rig 87 นี่กำลังดีเลยนะครับกำลังแบบสับปลาติดง่ายๆนะ ไปเดี๋ยวลองกันด้วย อเดบรัน BFS นะครับผม ไม่ได้ตกนานปลาคลองนะ ลองดูครับผม ฝนตกน้ำมัน ค่อนข้างที่จะ เพิ่มระดับขึ้นมานะครับ คิดว่าปลาน่าจะเอานะ ก็เลยว่างพอดีวันนี้ก็เลย มาลองดูครับ น้ำสี ขุ่นๆหน่อย เริ่มด้วยสี ปลายางสีนี้ก่อนครับ น้ำสีออกขุ่นๆนะ มีน้ำไหลออกมาจากปากท่อตรงนู้นนะครับ แต่ว่าน้ำมันขุ่นนะเป็นตัวเลย ไม่รู้ว่ามีคนมาทอดแหมาอะไรหรือเปล่านะครับ จิบสวยเลย มีไซส์ด้วยครับ ลองดู ปากค้างน้ำไหลนะ ลองปลายาง LongKor ดูก่อนครับปลายาง3 นิ้วดูก่อนนะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ดูก่อนถ้าไม่มีผลตอบสนองไงก็ค่อยเปลี่ยนขนาดปลายางนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นมาเล่นแทนนะ มีจีบหลายตัวนะครับตรงนี้นะ ปลานะ กัดทุกคน กระชากมือเลยครับแต่คายนะ กระชากปึ้งเลยทุกคนแต่คายครับ โอ้เอาเรื่องเบ็ดเปิดเลย กระชากไปเลยครับแต่คาย ถ้าอย่างนี้ก็มีลุ้นครับ มีอาการก็มีลุ้นนะ ขายโคตรเร็วเลยอะ มา ลองเป็นพัตเล่ดูทุกคน พัตเล่2 นิ้วนะครับ ปลามันตัวไม่ใหญ่นะเท่าที่เห็นที่มันจิบนะครับ มีจิบอยู่แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ช่อนตัวเล็กนะทุกคน ใช้กำลังนะ ใช้กำลังกัดเหยื่อนะครับตัวนิดเดียว กัดนะ แล้วใช้กำลังกัดเหยื่อครับตัวแค่นี้นะ เห็นจิบอย่างเงี้ยเรียบร้อยยังไงก็ไม่เหลือครับ พาดเล่ นะ ตัวนิดนึง เดี๋ยวเขาถ่ายรูปน้องหน่อยแล้วปล่อยน้องไป บอกแล้วว่าไซส์กำลังกัดแต่เห็นขึ้นจิบเมื่อกี้ รู้เลยว่าไอ้ตัวนี้กัดแน่ครับขึ้นจิบเนียนๆอย่างเงี้ยนะถ้ากอไปเจอตัวนี้เรียบร้อยเลยสรุปแล้วก็เจอตัวก็เอาปึ้งเลยครับ ตัวขนาดนี้เยอะทุกคน หมาย เพิ่งเอาผักตบขึ้นไปนะ เพิ่งเอาผักตบขึ้นไปครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะพอมีตัวกัดหรือเปล่า โอ้ขึ้นไปเมื่อนี่เองนะ ในช่วงบ่ายนี่เองครับ กัดเม็ดท่วมเลยทุกคน กัดและคายเลยครับ กัดเม็ดปุ้งเลยนะ กัดตึ้งโดนเบ็ดปล่อยเลย ไม่ธรรมดาปลาตื่นนะครับเพิ่งลอกไปนะ กัดแต่ว่าแบบกัดอยู่3ตัวแล้วแต่ กัดเม็ดท่วมนะครับ ครับทุกคน โอ้ใส่สวยครับ จีบอยู่ตั้งนานนะโหกัดนิดเดียวเอง LongKor อ่ะทุกคน ปลาช่อน คลองรอกนะ มาทุกคนกลับไปยัง LongKor นะครับนี่ไซส์สวยๆเลยประมาณสัก 6-7 ขีดครับปลาช่อนคลองนะ กลับไปยัง LongKor ครับผมสีขาวหางแดงเด็ดๆเลยนะ ยอดครับผมคันบิสคิปเปอร์นี่ สุดๆตัวนี้ โคตรมันกับหมายข้างทาง กระดกกระดกปึ้งเลยนะตัวเมื่อกี้นะ กัดแรงครับ เห็นมันขึ้นจิบอยู่ตัวเมื่อกี้ ทุกคน เอาจนได้ครับ ไซส์เดียวกันเลย ไปแล้วปลายาง LongKor มาทุกคนได้อีกตัวแล้วนะครับนี่นะ กับปลาช่อนคลองนะครับ กัดปลายาง LongKor ปลายางกระเด็นไปนะครับเป็นกัดสีเขียวนะตัวนี้นะ สุดยอดเลยครับยกยกยกกัดปุ้งเลยนะตัวนี้สุดยอด นี่นะครับทุกคน เนี่ยหมายข้างหน้านี่นะครับ มันมีตัวจิบอยู่ หลายตัวนะถ้าจะเห็นนะจิบอยู่ประมาณ 4-5 ตัวครับไซส์ดีๆเลยนะ จิบแบบรวมกลุ่มกันแล้วก็จิบอะครับผมก็ยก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 อยู่ในไหนขึ้นเนี่ยทุกคน ปลาช่อนนะ มันมีอยู่ 4-5 ตัวที่จิบอยู่นะเนี่ย ปลาช่อนทุกคน ยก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 ตัวเมื่อกี้ตามมากัดครับ ตอนแรกไม่มีนะตอนที่ผมตกนะ ตอนแรกไม่มีขึ้นเป็นก้อนแบบนี้ครับ แต่เนี่ยพออยู่พักหนึ่งอ่ะเนี่ยมันมีมาขึ้นเนี่ยคือหลายตัวทุกคน เนี่ยจากที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย4ตัวแล้วที่ขึ้นครับ ทางสเตน 3.5 นะ กับปลายาง LongKor 3 นิ้วครับผม หมายความแบบนี้ยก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 นะ ไอช่อนอย่างนั้นเนี่ย กัดทุกคน กัดทุกคน นี่ครับจังหวะโรยกัดปุ้งเลยนะ โอ้ ตัวเป็นโลตัวเนี้ย ทุกคนตัวนี้เป็นโล จังหวะโรยกัดปุ้งนะครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับเป็นโลเลย เบรกออกปรึ๊ดเลยอะ เดี๋ยวได้เอาใหม่เอาใหม่ครับ โอ้โห เห็นไหมครับโผกแล้วมันเอานะมันจับฝูงอยู่แล้วแต่เราเดินมาเจอพอดีครับ มันกินจังหวะโรยทุกคนปึ๊กกินเบาๆเองนะกินไม่แรงครับ โอ้โหกิน ไฮโลเลยอะตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อยจบไปที่เรียบร้อยทุกคนกับปลาช่อนคลองนะสนุกอีกวันครับ มาซ้ำช่วงบ่ายก็มาเจอหลุมเด็ด เจอหลุมเด็ดปลาช่อนนะจิบที 4-5 ตัวเนี่ย นั่งตื้ออยู่ในประมาณชั่วโมงนะครับกลับไป3ทีนะ ได้มาตัวเดียวโห เสียดายตัวหลุดไอ้ตัวหลุดเสียดายมากนะครับตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ปลาหลุดใหญ่นะคือมันใหญ่จริงๆเพราะมันโดดให้เราเห็นไงโอ้โหก็เสียดายเลยไซโลอ่ะโลบวกเลยตัวนั้นอ่ะ เสียดายมากผมส่งนั่นแหละแต่ไม่อยากส่งนานกลัวมันจะคายเพราะว่ามันก่อนหน้ามันกัดคายผมไปหลายทีไงผมก็เลยกลัวจะคายก็เลยกอหาตัวได้ก็เซ็ตฮุกเลยครับสรุปแม่งโดนหลุดเลย <laughs> ประสบการณ์สูงปลาช่อนใหญ่ โอ้โหสนุกครับวันนี้สนุกนะตื่นเต้นเลยนะกับงานประคองแบบนี้ปกติประคองก็กอริมตลิ่งนะครับหาตัวนะแต่นี่แบบเราเห็นมันจิบไงเรานั่งเฝ้าแล้วก็ตีสนุกอีกแบบนะครับ โคตรมันเลยวันนี้ โอเคยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมจนจบนะใครชอบคลิปสไตล์ไหนแบบไหนหรืออยากให้ทำคลิปแนวแบบไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ นะอยากให้คอมเมนต์อยากให้มาพูดมาคุยกันครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยนะครับเต็มที่เลย โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งที่รับชมจนจบครับผมไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ